ความสุขรอบๆตัวค่ะพี่น้องขาดูสิต้นไม้นะ ทุกต้นมันจะมีดอกนะพี่น้องดูสิต้นนี้ดอกมันหอมหอม อยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ค่ะ ต้นนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมสวย ให้ดูบรรยากาศรอบๆตึกนี้นะคะ ที่เข้ามาที่ Khawnorkna มาทำงานวันนี้ค่ะพี่น้อง ความสวย ความหอมของดอกไม้ ความสวยค่ะพี่น้องดูสิคะ อพาร์ตเมนต์ราคา 800,000 ยูโรค่ะพี่น้อง นี่หน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะ แต่ข้างในอาจจะใหญ่มากเลย สวยมากเลยค่ะพี่น้อง คนนี้นะก็ใจดีใจดีกับ Khawnorkna ตลอดเลย เวลา Khawnorkna มานี่ก็จะดีใจมากเลยกับพี่น้อง แต่ Khawnorkna ถ่ายข้างใน บ้านเขาเกรงใจเขาก็ถ่ายได้แหละ แต่เกรงใจแล้ว Khawnorkna ก็ ไม่ค่อยว่างต้องทำงานนะคะ ต้องดูแล บ้านเขา ใครว่าธรรมดาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ใครว่าธรรมดาแต่ Khawnorkna ว่าไม่ธรรมดานะ มันสวยแล้วก็มันหอมฟรุ้งเลยค่ะพี่น้องค่ะดูสิ ดูสิ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ ที่เนเธอร์แลนด์น่ะ จะมีดอกนะคะพี่น้อง แล้วดูต้นนี้สิคะ ต้นเหมือนร่มเลยก็ตัดสวยนะพี่น้องนะ ต้นสนเหรอเนาะ สวยมากเลยนี่ความสุขรอบตัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ Khawnorkna มาทำงานที่ตึกนี้วันนี้ก็เลยถ่ายให้ดูค่ะพี่น้อง สวยมากเลยที่หน้าตึกอะนะ รอบๆตัวเรานะคะพี่น้องค่ะ ความสวยงามกับพี่น้อง เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ดูอีกข้าง ดูสิคะพี่น้อง ข้างซ้ายข้างขวาออกจากประตูเห็นต้นไม้สวยสวยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยอ่ะ มันหอมค่ะพี่น้อง น้ำหอมขวดละล้านก็ยังไม่หอมเท่าดอกไม้นี้เลยค่ะพี่น้องดูสวยสวยนะอพาร์ตเมนต์นี้ที่วันนี้ที่ Khawnorkna มาทำงานนี่นะพี่น้อง อพาร์ตเมนต์นี้ราคา800,000 ยูโรนะคะพี่น้องค่ะ ข้างในนี่โอ้ยสวยมากเลย นี่เห็นไหมต้นเล็กๆต้นเล็กๆต้นเล็กๆก็มีดอกเห็นไหมคะ มีดอกด้วยต้นเล็กๆนะ ตอนแรกของคลิปเลยเนี่ย ตอนแรกเลยเนี่ย Khawnorkna ถ่ายต้นนั้นนะคะพี่น้อง นี่ไงอพาร์ตเมนต์ ที่ Khawnorkna มาทำงานวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พอเข้าเดอะมาเข้าประตูออกประตูค่ะพี่น้องมันหอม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  ชอบมากเลยอ่ะฤดูใบไม้ผลินี่นะคะพี่น้อง หอมมากเลยอ่ะ สวยมากเลยกับพี่น้องเนเธอร์แลนด์นี้ สวยจริงๆเลย นี่ ดูสิคะ ดูความสวย ดูสิคะ ความสวยรอบๆตัวค่ะพี่น้องแต่ต้นไม้นี้นะเหมือนร่มเลยค่ะพี่น้องดูก็ตัดต้นไม้ที่สวยสวยนะ สีเขียวนี่ต้นสนจะนิดหนึ่งนี่นะคะ ต้นสนนะคงเป็นต้นสนนะเนาะ ก็ตัดดูสิพี่น้องเหมือนร่มเลย อยู่สองข้างประตู แล้วมีต้นไม้สวยๆ ความสวยความสุขนี่อยู่รอบๆตัวจริงๆเลยนะคะพี่น้องขาจริงไหมคะ <laughs> ความสวยอารมณ์ดีค่ะพี่น้องดูสิคะดูสิคะ
กลับจากทำงานแล้วก็มาแกงหน่อไม้กันค่ะพี่น้องนี่หน่อไม้อย่างนี้แหละ ที่ก็ใส่ไว้ในขวดค่ะใส่ใบย่านางมาเรียบร้อยแล้วนะ หน่อไม้นี้3 ยูโร 3 ยูโร 50ค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ก็ต้มใบย่านางมาเรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เห็ด ด้วย ใส่หน่อไม้ลงไป สำหรับน้ำในหม้อเมื่อกี้ค่ะพี่น้องค่ะน้ำนั้นน้ำต้มปลาทูเมื่อวานนะคะปลาทู ทำ ป่นปลาทูเมื่อวานก็เลยเหลือหนึ่งตัวอีกก็เลยเอามาใส่ในแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง น้ำต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้าด้วยเมื่อวาน นี้พริก เมื่อกี้ข้าวนอกนา ตำเอาไว้พริก ตำไว้เรียบร้อย ตลกนะวันนี้อะไรนะ มี คนรู้จักโทรมาจากเมืองไทยค่ะพี่น้องผ่านเมสเซจนะคะ ไม่เชิงว่าเพื่อนหรอก แต่ก็เคยเรียนด้วยกัน แล้วบอกเขาว่าตอนเขาโทรมาค่ะพี่น้องบอกเขาว่า ใส่เห็ดลงไปหลายๆอย่าง บอกเขาว่าทำงานเกือบเสร็จแล้วล่ะ ไม่แหละเสร็จแล้วออกจากบ้านของลูกค้าแล้วค่ะ ก็บอกว่าไงรู้ไหมคะพี่น้อง ก็บอกผัวมึง <laughs> ผัวมึงให้ทำงานเหรอว่าอย่างเงี้ย ก็ไม่ว่าเหรอมึงไปทำงานวะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยก็บอกผัวมึงไม่ว่าเหรอมึงไปทำงาน โอ๊ย อะไรวะ แปลกนะคนไทยที่เมืองไทยบางคนเขาก็พูดแปลกๆนะพี่น้อง ไม่ทำงานอยู่ทำไมบ้าน เดี๋ยวก็เป็นบ้าไปสิไม่ทำงานอยู่แต่บ้านเป็นโรคซึมเศร้าสิพี่น้องจริงไหมคะ ใส่เห็ดลงไปเยอะๆกินอร่อย ก็เป็นบ้าพอดีแหละเนาะถ้าไม่ไปทำงาน ก็แปลกนะคนนะเขาถาม โดยที่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะพี่น้องนะบางครั้งนะ ก็พูดหยาบๆก็เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า อะไรนะ พูดยังไงดีอ่ะพี่น้อง เหมือนกับว่า เป่าปี่ให้ไฟฟังยังไงก็อย่างนั้นนะ พูดกัน <laughs> ไม่รู้เรื่องนะบางคนนะคนที่เขา อยู่เมืองไทยแล้วก็ไม่เคยมาเที่ยวเมืองนอกอะค่ะพี่น้องไม่เคยมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เห็นหน่อไม้เลยมีแต่เห็ด ใส่เห็ดเยอะ ก็ทำไปคุยไปกับพี่น้อง <laughs> ตลกวันนี้รู้สึกขำๆค่ะ ที่เขาถามว่า ผัวมึงไม่ว่าเหรอไปทำงานว่าอย่างเงี้ย ตะไคร้ ทุบเอาไว้ ใบมะกรูดก็ใส่ลงไป ทำง่ายๆกับพี่น้องค่ะจะได้งอมๆเนาะ อยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ทำงานก็ไม่มีเงินใช้ แล้วจะไปขอของคนอื่น ต้องทำงานทั้งนั้นแหละพี่น้องจริงไหมคะ เวลาเขาถามอะไรบางครั้งนะแปลกนะหลายเรื่องนะเขาถามนะ ปลาร้าใส่ลงไปกับพี่น้อง นัวๆเลย ใส่ปลาร้าลงไป น้ำปลาร้า นัวๆเลยค่ะพี่น้องโอ้อร่อย แกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาเป็นถุงๆ น้ำปลาลงหน่อยค่ะพี่น้องหยอดน้ำปลาหน่อยหนึ่ง จะได้หอมๆนิดเดียว นัวดูสิคะน้ำนัวเลยค่ะ ใส่ปลาร้าอร่อยมากค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็ ใส่ปลาลงไปเลยปลาทูกับแมคคาเรล ปลาแมคคาเรลอบค่ะ อบแห้ง ใส่ปลาลงไป เดี๋ยวให้มันเดือดอีกครั้ง ใส่ใบ โหระพาขาวลงไปเลยดีกว่า มันจะได้เดือดพร้อมกับปลานี่ โหระพาจะได้หอมๆ
เดือดปุดๆแล้วค่ะพี่น้อง ชิมดูเนาะ ชิมดู แกงหน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่าง เติมปลาร้าอีกนิดนึง เติมปลาร้าอีกหน่อยนึง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ไปทำงานแล้วก็ถ่ายดอกไม้สวยๆ กลิ่นหอม ยิ่งฝ่าน้ำหอมขวดละล้านค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาถึงบ้านก็มาแกงหน่อไม้นี่เลยค่ะ แกงหน่อไม้วันนี้ค่ะ กินแกงหน่อไม้นี่เลยค่ะพี่น้อง นัวมากๆเลยค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียว ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้ยิ่งนัวนะคะ ไว้กินพรุ่งนี้ยิ่งอร่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงนะคะพี่น้องฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ข้าวนอกนาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วขอขอบคุณมากๆนะคะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ข้าวนอกนานะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็เม้ามอยเล็กๆน้อยๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ